เฮ้ยเหนื่อยจังเลยเนี่ย เหนื่อยอ่ะไม่ใช่เหนื่อยกับการวิ่งหรอกนะ ในการปั่นจักรยานเนี่ยเหนื่อยกับการจัดบ้าน เป็นไงทุกคน อี พี ที่สามกำลังจะมาถึงนะคะ นี่ก็คือบ้านของเรานะคะที่เราจัดไปตั้งหลาย อี พี ก่อนนะคะ วันนี้นะคะดิฉันก็จะมาจัดบ้านที่สามนะคะทุกคนโหบ้านเนี้ยจะแต่งเป็นห้องอะไรดีเนี่ย ห้องเนี้ยใหญ่กว้างมากเลยจะจัดได้ไหมเนี่ย ต้องคิดก่อนนะว่าห้องอะไรที่สำคัญบ้าง ก็ทุกห้องแหละที่สำคัญ เอ๊ะหรือว่าจะเป็นห้องน้ำห้องน้ำก็ไปแล้ว ห้องนอนไหม ห้องนอนอ๋อก็สนุกดีนะ ในการจัดห้องนอนน่ะ แต่ไม่เอาดีกว่า ห้องนั่งเล่น ห้องครัวดีนะ นั้นเราเอาห้องนั่งเล่นก่อนแล้วกันนะคะทุกคน นั้นเริ่มจากวอลเปเปอร์ไปกันเลยจ้า วอลเปเปอร์ของเรานะคะ จะเป็นอัมประมาณไหนดีนะ <laughs> เราชอบวอลเปเปอร์นี้นะ มันเป็นแบบสีใสลุงน่ารักมากเลยทุกคน มันน่ารักกรุบกริบ อันนี้ไม่ค่อยมีความเป็นม่วงเท่าไหร่ ถ้าดูเผินๆแล้วก็ ใช่บ้านสีม่วงหรือเปล่า เราจะต้องจัดเป็นเหมือนบ้านสีครูเมีย ไม่เอาเราจะผนังเอาสีแดงไหม โอเค บ้านก็สีเข้มไป อยากอ่อนๆนะจ๊ะอ่อนๆสีอ่อนๆนะจ๊ะ แล้วเราก็จะเลือกที่ ใส่ในการ ออกไปอืม เราจะเริ่ม จากการแต่งบ้านห้องเอ่อหมายถึงข้างนอกก่อนเลยนะจ๊ะ ห้องข้างนอกเนี่ย แล้วก็จะมีไฟก่อนด้วยนะ ห้องไฟเนี่ยเราก็จะวางไว้อย่างนี้ มันไม่เนียนเลยทุกคน โอเค เข้าไป ประมาณนี้ เออนี่ เออนี่ นั่นไงทุกคน อย่าลืมไปทำไอเดียนี้กันได้นะ เออนี่ชาวว่าใครๆก็ทำเป็นกันเลย นอนนะสิ โอเค น่ารักมากเลย อากาศของเรานะฮะ จะได้เป็นสีม่วงนี่นะ คือ ไม่ได้แล้วฮะ โอเคไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้วก็มาแต่งบ้านของเราต่อกันเลยจ้า คือเราชื่นเราชอบห้องแบบสองห้องนี้มาก ห้องต่อไปแล้วก็ต้องแบบมันก็ต้องดีเหมือนกันนะจ๊ะ โอเคบ้านเราก็จะเป็นเต็มไปด้วยสีม่วงนะ มันจะได้ดูแบบ สีม่วง <laughs> มันจะได้ดูสีม่วงหน่อยนะคะ เอาเป็นต้นทะเลแล้วกันต้นทะเลคือ โอเคก็เป็นแบบต้นมะพร้าวนะคะ ต้นมะพร้าวแบบนี้ เปิดไฟด้วย มีไฟแต่ไม่เปิดไฟก็นะ เข้าใจไหม <laughs> เปิดมีไฟแต่ไม่เปิดไฟก็นึง โอเคแล้วก็เสียงดังมาก โอเคนะฮะเราก็จะต้องวางโซฟา นี่มันเดี๋ยวเราไว้ในห้องเต็มมันจะแบบเออ ทำไมมันเยอะจริงเลยอะเจ๊ โอเคนี้ไม่มีความเป็นม่วงเลยหรอกแต่มันดูแบบทะเล เออมัน สูงเกินไปไหม ไม่เอามันต้องห้อยลงอ่ะ เอาแบบที่นั่งคุรุมิไปเลยจ้ะ ดีกว่าไหม เป็นไง นี่ที่นั่งน้องพี่คุรุมิน้องน้อง ที่นั่งของคุรุมิ นะจ๊ะคุรุมิจังเราตั้งชื่อว่าน้องคุรุมิจังนะจ๊ะคุรุมิจังคุรุมิโจะอุ๊ย เราทุกคนทุกคนชอบคุรุมิไหมถ้าใครชอบคุรุมิก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะนี่ฉันก็ ชอบแบบชอบมากด้วยนะไม่ใช่ชอบธรรมดาคือชอบมากแต่ยังไงก็สู้ชินมันโรไม่ได้ ใครชอบซาริโอบ้างดีกว่าเอางี้ คอมเมนต์มาด้วยนะจ๊ะอยากรู้ ก็น่าจะรู้กันหมดทุกคนนะแต่บางคนอาจจะไม่ชอบไง แต่ถ้าไป ถามเพื่อนก็เพื่อนก็บอกว่าชอบค่ะชอบหมดเลยค่ะเออนั่นแหละชอบซาริโอ โอเค เลิกพูดซาริโอแล้วมาทำก่อน เออ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรเมาส์ค่ะเมาส์ คนเรามันก็ต้องมีเมาส์บ้างเถอะ นี่คือเราจัดบ้านแบบสีม่วงหรือจัดบ้านซาริโอจ้ะ เออ แต่มันดูไม่ม่วงอ่ะมันดูดำๆอ่ะเออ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  เราก็ต้องมีอย่างนี้บ้างแหละเอาม่วงดีกว่า ม่วงมันก็ต้องดีกว่าสิคะคุณ อยากทำแบบโต๊ะแบบเนี้ยแล้วก็แบบ น่ารักมันน่ารักสุดๆเลยค่ะผม โอเคแล้วก็จะมาวางนี่แล้วครับผม แล้วก็วางจอแล้วนะคะ ฉันทำเสียงอะไรของฉันฉันทำเสียงอะไรของฉันคะ ฉันไม่รู้เลยค่ะฉันพูดอะไรของฉันคะ โอเค I'm gonna put this one the table เราจะโพสเตียงลงไป ทำไมมันไม่อยู่ข้างใน อยู่ข้างในสิคะคุณเตียง คนเตียงไม่อยู่ข้างใน เฮ้ย ชีกาเสียใจ เสียใจแบบไม่ใช่เรื่อง ชีกาเอ้ยโอเค โอเคเลย มาจัดกันเถอะ ไม่เอาสีเหลืองค่ะจะเอาสีชมพูค่ะ สีชมพูก็ห้องนี้มันดูไม่ม่วงเลยอะ ว่าไหม นิชาว่านะ ว่ามันเป็นม่วงไม่ม่วง เราแต่จะถ้าเราสอดไปสอดมาอาจจะเป็นสีม่วงก็ได้ รู้ได้ไงอืม โอเคเราจะวางเป็นพวกไฟนะคะไฟเนี่ยก็ต้องต้องเป็นสีม่วงนะคะเช่นเทียนเราจะวางพี่เทียนนะคะพี่เทียนเป็น สีม่วงนะคะ โอเคค่ะได้สีม่วงแล้วนะคะเอาไฟไว้ข้างใน ไฟไว้ข้างในไม่ได้ โอเคนะคะอาหารเราก็ขาดไม่ได้นะคะทุกคน เราก็จะต้องมีอาหารบ้างนิดนึง เรียกว่านิดเลยเหรอเนี่ย มันก็จะมีพวกเมนูอาหารนะคะเราก็ โอ้ย โอเคก็ไม่มีอะไรนะเราแค่โมโห นิดนึงนะคะ มันมีพวกจานเป็นแบบสีม่วงด้วยก็ดีใจมีความสุขมากเลยนะคะที่มันมีสีม่วงด้วยนะคะ <laughs> ขำมากนี่แหละ เออมันน่ากลัว ไม่เอาดีกว่า เราก็จะมาวางอุ๊ย โอ๊ยเธอมันหล่นตลอดเลยอ่ะ ดูเสียใจนะ ทำมันหล่นตลอดเลยอ่ะ พวกเค้กแต่คือปุ่ม โอเค สองชิ้นละกันหิว คนหิวข้าวเนาะเข้าใจได้ เข้าใจได้เลยเข้าเข้าแบบเข้าใจได้ เพราะคนเราเขาก็หิวไง เออ เออ โอเค ห้องเราก็มันโล่งไหมอ่ะลูก มันโล่ง ทุกคน ไอ้ทุกคนเราว่านะเราเอาผนังเป็น สีคุโรมิละกันมันสีคุโรมิคืออะไร ผนังวอลเปเปอร์รูปคุโรมินะ คุโรมิคุโรมิคุโรมิ โอเค แล้วไป ยังดีหน่อย เอ๊ะทุกคน มันมีสีม่วงใช่ไหม นี่ เป็นไง ดีไหมล่ะ ของอะไรที่ฉันทำมันก็ต้อง ดีหมด เฮ้ย เฮ้ย เธอมันไม่ธรรมดา ทำไมฉันเพิ่งสังเกตคะเนี่ย มันเป็นแบบนี้อืม แล้วก็ต้องวางแบบนี้นะคะแต่มันไม่สดใส เราจัดมาหลายห้องเราก็เริ่มเหนื่อยแล้วทุกคน ก็จัดไปจัดมาห้องมันอาจจะเละบ้างแต่ใครคิดว่ามันไม่เละก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่คิดว่ามันไม่เละเนาะอืมน้องเจ๊ โอเค วางพวกแบบนี้ เอ๊ะทีก้าใครส่งมา อ๋อพี่นิชาแม่ส่งอ๋อโอเคโอเค คุยกับทีก้านะคะคุยกับทีก้าปลอมๆนะคะก็คือ <laughs> ไม่ได้คุยกับทีก้าจริงๆที่ทำเสียง <laughs> อย่าไปแบบอย่าไปเข้าใจอย่าไปรู้นะคะอย่าไป อย่าไปเชื่อนะคะว่านิชามีทีก้าตัวจริงจริงๆทีก้าไม่ใช่ของทีก้าไม่ใช่ตัวจริงค่ะทุกคนทีก้าเป็นคนจริงใน Toca Life World กับเกมอื่นนะคะแล้วนิชาจะมาบอกนะคะว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าทีก้านะคะเพราะว่าเกม Toca Life World เนี่ย แล้วก็ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรนะมีคำว่า Toca เกม Toca เราก็ตั้งชื่อว่าทีก้าไปเลยสักคนเป็นไงอ่าอันเน่เก่งไหมล่ะเราเนาะ ตั้งชื่อได้เลย เออ เอาสีเหลืองมาทำไมไม่รู้ ก็อยากเอามาไงเออ โอ้ Oh my god Oh my god โอเค ห้องเราก็ดูมีความเป็นม่วงขึ้นมาแล้วนะ อุ้ยถ้าเป็นเสียงถ้าเป็นกลางคืนคือดูเป็นแบบ ม่วงจี๊ด โหเธอเจ็บจี๊ด โอเคนะคะทุกคนแล้วก็มาจัดกันต่อเหอะอ่ะเก็บพูดพูดมากเพราะว่าตอนนี้ มันจะหมดเวลาแล้ว เอานี้มาทาจ้ะ วางอันนี้เลยค่ะ โอ้โหใช่อย่าลืมทีวีด้วยสิคะทุกคน ยังมีคนเตือนเลย วิทยุด้วยมาเป็นเพลงเลยวันนี้ <laughs> ที่เงียบไปหาของอยู่นะคะ มา มาเอาเชลฟ์กันเลยจ้า เอาเชลฟ์สักประมาณนี้ละกัน อืม เวอร์ไปไหม เอ๊ะ ใครส่งมา อ๋อ แม่ส่งมาอ่ะ อ๋อ โอเคจ้ะ โอเค เราก็จะมา วางของม่วง แล้วมันจะมีอะไรนอกจากนั้นแฮะ เสื้อมันมีเสื้อม่วงอยู่ เสื้อม่วง อันนี้เผื่อเราเล่นกับน้องหมานะ น้องหมาตัวน้อย น้องหมาน่ารักน่ารักนะคะ ใครส่งมาทิก้า โหพี่นิชาก็แม่ไงแม่บอก แม่ถามว่าจะซื้ออะไรหนูตอบว่าขนม โอเคได้ได้ได้โอเคแล้ว โอเคเราจัดกันต่อไม่ต้องไปสนใจ นะคะ เพราะว่าทีก้าเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไร หรอกนะคะอย่าไปสนใจ น้องทีก้าเลย <laughs> ฮึด แล้วก็วางพวกแบบนี้ วางพวกนี้นะมันก็ถึงแม้มันจะดูไม่ค่อยม่วงเท่าไหร่แต่มันก็ มีม่วงนิดนึงนะเธอ เธอรู้ไหมว่ามันก็มีม่วงนะ โอเคไหมคะคุณ โอเคเราต้องไปหากล่องม่วงบ้างแล้วล่ะ กล่องม่วงของเดินนะคะจะเป็นอันนี้ ใส่เสื้อผ้าก็ไม่ได้แฮะ แซดอะแซด ช่วยแบดใส่ดังบ่อยเลยทุกคนเฮ้ย โอเคนะคะทุกคนเราก็จะมาใส่น้องตุ๊กตากันบ้าง อันแน่ตุ๊กตา ตุ๊กตาไปทำอะไรคะ เอาไปขายให้เพื่อนค่ะเจ้ยเอาไปให้เพื่อนทิก้านะคะทุกคน ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวจะวันเกิดทีก้าแล้วนะคะทุกคน ทีก้าไม่มีวันเกิดของเขานะ โอเคค่ะแต่ตอนนี้ก็เกือบเสร็จไปที่เรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาวางผ้าเช็ดเท้ากันเลยค่ะ ผ้าเช็ดเท้าของเรานะคะก็จะเป็นน้องลายคุโรมิน่ารักสุดแสนสุดสวยโอ้โห มา มากันเยอะมาก เธอ โอเคเราก็จะมาวางของไว้แบบตั้งโชว์นะคะจ๊ะเข้าใจไหมเด้อ ก็เรียกว่าตั้งโชว์เถอะ โอเค ตั้งโชว์จริง ไม่เอาเราไม่อยากตั้งโชว์เพื่อนเราอยากจะจริงอืม โหเธอเจ็บจี๊สโอเค เลิกแล้ว <laughs> แล้วก็มาหาของที่เป็นสีม่วงกันต่อนะ เพื่อจะใส่เข้าไปข้างใน อึช อึช เอ๊ะถึงแม้มันจะเลยนะจ๊ะ แต่มันก็ไม่เลยไปไหนหรอก มันก็อยู่แถวๆนี้แหละ อืม นะ ปื๊ด โอเคค่ะทุกคน แต่ทุกคนเราลืมโซฟา ทุกคนโซฟาเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด เลยนะจ๊ะ เหนื่อย เราก็จะมาวางพวกโต๊ะกันจ้ะ โต๊ะเราเนี่ยจะมีสีม่วงไหมโต๊ะเราก็จะมีสีม่วงอยู่แล้วสิคะ โต๊ะม่วง โต๊ะม่วงไหน โต๊ะม่วงไหน เออ ถามไหมโต๊ะม่วงไหนก่อน โอเค เอาโต๊ะฟ้าแล้วกัน โต๊ะฟ้าคือเรื่องสีม่วงเนี่ยไม่ค่อยจำเป็นแต่ของแต่แต่แบบถ้ามันเน้นอะมันต้องแบบเหมือนเห็นแล้วเราเห็นแต่สีม่วงอะคือมีสีอื่นติดมาได้ แต่ว่ามันจะเน้นไปที่สีม่วงมากกว่า เพราะสีม่วงก็คือสีม่วงนะคะ <laughs> โอเคทุกคนเข้าใจว่าคือคือสีม่วง โอเคเราเลิกพูดสีม่วงแล้วก็ ทุกคนฟังคำที่นิชาพูดสีม่วงมาเยอะมากใช่ไหมอืมมาเราต้องแบบวางพวกขนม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 บ้างนะจ๊ะฮึดไม่เอามามีมามีฉันพูดอะไรเนี่ย โอเคทุกคน เราก็อยู่ๆก็เสียงเบาแล้วก็มาเสียงดังใช่ไหม โอเคค่ะทุกคน เราก็จะมาวางเป็นตัวน้องคอนเฟลกนะจ๊ะ Cornflake also it's yummy. I like to eat some cornflake also. You like to eat cornflake? Yes, sure. You want to have some uh, cornflake? Yes. Okay, we got it. วันนี้นะคะนี่ฉันจะมาสอนทำเทมปุระนั่นเองนะคะ โอ้ย แล้วเราจะมาสอนทำเทมปุระนะคะทุกคน วิธีการทำเทมปุระ นี่ เหมือนไหม ไม่เหมือนอะ <laughs> แล้วก็แต่งไปเองนั่นแหละ มันก็ไม่ใช่หรอกไม่เอา มันไม่น่ากินไม่น่าทานเลยนะ เอาจานใหม่ จานเบลเริ่มเลยค่ะทุกคน เราอยาก สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดหอยนะคะทุกคน เอาน้ำหอยนานะแล้วก็เอาข้าวมาเนี่ยก็ข้าวผัดหอย โอเคแค่นี้แหละแล้วก็ต้องมีพวกหมอน ตอนนี้คือ อี พี นี้คือยาวมาก ยาวที่สุดในการที่เราจัดบ้านสีม่วงมานะคะ เพราะว่าเรายังจัดห้องนี้ไม่เสร็จนะ ห้องนี้คือมันกว้าง มันใหญ่ มันเริ่มเทิมห้องนี้คือมันแบบเยอะอะเข้าใจไหม เอ๊ะ ไม่เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เอาเน่ ฉันอุตส่าห์จัดนะคะคุณ คุณทำบ้านฉันล้มละลาย ผ้าม่านเอ้ยผ้าม่านอันเดียวเอง เสียดัง สูงยังเม็ดเสียยังลอย กว่าจะวางได้ นานเลย โอเคแล้วก็จะวางอันนี้ไว้ตรง กลางนะคะ น่ากินน่าทานน่าอร่อยมากเลยโอเคนะคะส่วนตรงนี้นะคะไม่รู้ว่าเราจะวางอะไร นั่นสิ มาวางอะไรกันเนี่ย วางเทมเปอร์ลีนกันไหมทุกคนเทมเปอร์ลีนนะคะเราจะวางเทมเปอร์ลีนกันนะคะเทมเปอร์ลีนเพื่อจะได้กระโดดดึงดึงดึงอ่ะตึงตึงตึงเออ อะไรของเราเนี่ยเราจะวางเทมเปอร์ลีนนะคะเทมเปอร์ลีนเราอยู่ตรงนี้นะคะเทมเปอร์ลีนไม่ใช่เทมเปอร์ลีน แล้วก็เรียกให้มันแปลกๆไปงั้นแหละเนาะ คนอย่าไปสนใจเลยนะ เมนูอาหารแล้วก็ ไม่เอาไม่วางมันมันไม่ดีเธอ ฉันไม่หิวข้าวไง ใช่ไหม มันเกี่ยวอะไรกับหิวข้าวเนี่ย โอเคนะจ๊ะเธอเราก็จะมา โอเค วางผ้าม่านอะวางผ้าม่านแล้วกัน เพื่อจะได้ปิดเออทุกคน สังเกตเหมือนเราไหม เดี๋ยว เปลี่ยนไปสีแดงเอ้ยสีม่วงเลย เห็นนี่ไหม จะเป็นการจัดบ้านนี่คือห้องนอนห้องน้ำห้องครัว ห้องแบบ ทุกคนเห็นสังเกตเหมือนเราไหม ดูดิ เนี่ย ใครเห็นเหมือนเราก็คอมเมนต์มาบอกหน่อย ตัวนี้มีไหม เอ๊ะ โอเคไม่มีเลยแหละมันก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งด้วยค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตาม อี พี ที่สามด้วยนะเอ้ย อี พี ที่ไหน อี พี ที่สี่ทุกคนเฮ้ยหัวจะมึน <laughs> อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปด้วยค่ะบ๊ายบาย ตึงตึงโอ้โหแม่กระโดดเทมเปอรีนจะพังไหมเนี่ย น่ารักมากห้องอะ